สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้ก็วันที่สองเมษายนหกห้าครับผู้ชม ตอนนี้ก็บรรยากาศที่จังหวัดน่านก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ นี่ครับบรรยากาศครับ ดูข้างหน้าครับลมเริ่มจะมาแล้วครับที่หน้าบ้านครับ ออกไปไหนไม่ได้ครับคุณผู้ชม ฝนตกนี่ทำงานกลางแจ้งลำบากมากครับเลยต้องมาอยู่ในบ้านครับ หางานทำครับวันนี้ก็มา ชาร์จแบตเตอรี่ เจ้าโดรนเนี่ยนะครับท่านผู้ชม นี่แบตเตอรี่โดรนครับ ตัวนี้ครับในตัวนี้อีกตัวนะครับนี่มันมีอยู่ แบตเตอรี่อยู่สามก้อนครับ เจ้าตัวนี้นะครับเราไม่ได้ ฝึกเล่นโดรนมาหลายเดือนแล้วครับท่านผู้ชม เพราะว่า เวลาเรามีน้อยครับท่านผู้ชม ช่วงหลังๆนี้ครับเราไม่ได้ ไม่ได้เล่นโดรนเลยครับ อ่าเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวขี้ขี้ขี้ออกเพื่อจะ ชาร์จเขาไว้ครับ พอดีผมซื้อตัวนี้มาครับ ตัวชาร์จแบบนี้ที่ Lazada ครับมันมีหลายรูครับ เวลาชาร์จทีเราไม่ต้องเสียเวลาครับ ชาร์จทีก็สี่ตัวครับท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องหาซื้อมาเพิ่มเลยครับเพราะว่าเรามาชาร์จพวกนี้มันจะต้องใช้หลายตัวครับ มันจะได้ใช้เวลารวดเร็วครับ ให้งานเสร็จไวๆครับท่านผู้ชม มาดูกันเลยครับ นี่เสียบเข้าไปครับ เสียบไว้ครับเพราะว่า ยังถ้าไม่เสียบไว้แบตเตอรี่เขาจะเสียครับนั่นเราทำเครื่องหมายไว้ครับนี่ครับหมายเลขหนึ่งเนี่ยครับ ไม่ได้ทำนานเราลืมนะ ใช้ยังไงลืมเลย เออ มันจะมีไฟเข้าแบบนี้ครับนี่ครับ ไฟสีแดงๆนี่นะครับท่านผู้ชม ตัวที่สอง ก็ดีครับแบบนี้มัน สามารถชาร์จได้ หลายตัวครับโอ้ตัวนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ยครับ เออใช่ใช่ผมลืมแล้วครับไม่ได้ใช้นานครับ เข้าไงเนี่ยครับคุณผู้ชม อ๋อได้ได้ได้ ต้องชาร์จไว้ครับเพราะว่า ไม่อย่างนั้น ไม่งั้นเสียครับ แบตเตอรี่เสียครับ ไอ้เจ้าตัวโดรนไม่เสียแล้วครับแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ไม่รู้จะมีขายหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแถวนี้นะ ถ้ามันมีแบตเตอรี่เนี่ยเลิกเลิกเลิกฝึกเล่นแล้วครับ เรียบร้อยไปสามตัวแล้วก็มีเจ้าโดรน ตัวนี้อีกครับ จากตัวนี้ก็ อันนี้ก็มีแบตเตอรี่อยู่ ตัวนี้กิดแบตเตอรี่เจ้าโดรนตัวนี้แบตเตอรี่มีกี่ตัวนะ เจ้าโดรนตัวนี้ก็ แบตเตอรี่เป็น เจ้าพวกนี้นะครับมันดูๆแล้วเวลาเรา ขับเล่นได้แต่พวก กล้องพวกแอปเนี่ยนะครับแอปผมก็ลืมไปแล้วนะครับแอปมัน แอปมันไม่มันไม่ work ครับ เวลาถ่ายทำไปปั๊บแอปพวก สำหรับ ถ่ายภาพไม่ไม่เข้าท่าครับมันแอปมันผมว่ามันไม่ค่อยดีครับ เพราะว่า Wi-Fi ไม่ค่อยดีก็เลยว่าบินธรรมดาจะเล่นดีกว่าครับมัน ถ้าจะว่าถ้าพวกกล้องกล้องพวกนี่นะครับ พวกนี้มันต้อง โดนราคาแพงๆนะครับ อันนี้ผมซื้อตัวนี้เจ้าตัวนี้ผมซื้อจำได้เท่าไหร่นะครับ เจ้าตัวนี้ผมซื้อดูไอ้ตัวพับได้ตัวนี้ก็ สองพันห้าเนี่ยสองพันห้าตัวนี้ แพงนะครับตัวเล็กนิดเดียวก็สองพันห้าครับตัวนี้ <laughs> ผมไปซื้อยัง ผมว่าถ้าเปรียบเหมือนไปซื้อเครื่องตัดหญ้าอะไรสองพันห้า ได้เกือบสองตัวนะครับ ถ้าพูดอย่างนี้นะครับ จะดูดิแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ตัวตั้งห้าร้อยนะครับ แต่ตอนนี้แบตเตอรี่ตัวนี้ก็ชาร์จไว้ครับชาร์จไว้ตัวนี้ ผมว่า ผมผมก็ไม่ได้จดไว้นะครับมันเท่าไหร่นะ อ่า โอ้ ตัวนี้เหรอสองพันห้าเออนี่ราคานี่ครับสองพันห้าจริงๆครับรุ่นนี้ครับ โอ้โหคือ ของเล่นของเล่น ของเล่นคนรวยนะครับท่านผู้ชมเจ้าโดนนะครับ ในสองพันห้าเราก็ว่าแพงครับ แต่ถ้าเป็น คนเล่นจริงๆเขาว่า โดนฝึกเล่นนะครับ แค่ฝึกเล่นสองพันห้าครับถ้าของของดีๆนี่มันต้อง มากกว่าห้าพันนะครับห้าพันเป็นหมื่นนะครับ บางครั้งก็มากกว่ามากกว่าหมื่นก็ยังมีครับ คือ อย่างว่านะครับ ของชอบครับยังแพงยังไงก็ต้อง <laughs> ต้องซื้อ <laughs> ของแพงยังไงต้องซื้อ เออไม่ว่ากันครับอันนี้ก็ ชาร์จ แล้วก็ชาร์จแบตเข้าไปครับ เอ๊ะทำไมไม่เข้านะ ใช่ฟัน อืมใช่ไหมเนี่ย แหม แหมท่านผู้ชม มันทำไมไม่เดี๋ยวผมค่อยหาเจ้าตัวนี้มันดีๆมาหน่อยครับ แทงไม่เข้าครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอหาเจ้าตัวมาเสียบหน่อย มาต่อคลิปกันเลยครับคุณผู้ชม <laughs> นี่ครับเราได้มาแล้วครับ มาครับตัวชาร์จแบบนี้ครับได้มาอีกสามตัวครับ ถ้าแบบนี้มันเปลืองนะครับเปลือง เปลืองที่ชาร์จครับคุณผู้ชมเนี่ยแบบนี้เปลืองครับถ้าเป็นซื้อมาแบบนี้ก็ ตัวเดียวก็ได้สี่ตัวนะครับ อ่ะเรามาเสียบกันเลยครับ ไปไหนละเจ้าสายนั้น เสียบไม่เข้าครับคุณผู้ชม เออตัวนี้ได้ใช้ได้ครับ ก็ ตัวนี้มันดีอย่างครับตัวนี้มันของดีครับ นี่ครับมันมันชาร์จแบบเป็นแบบ U U U ยู เอส บี Micro Micro ยู เอส บี ครับรุ่นนี้นะครับ แบตเตอรี่ก้อนหนึ่งประมาณห้าร้อยบาทครับ เอาชาร์จเข้าไปเลยครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วมาจากตัวนี้ครับคุณผู้ชมนี่อีกตัวครับ ผมซื้อมานี่ สามตัวครับ จากตัวนี้อีกนี่คุณผู้ชม อันนี้ก็นี่ครับจากตัวนี้ก็ราคาเท่าไหร่นี่ ตัวนี้ใส่แบตเตอรี่ตรงนี้ครับ จากตัวนี้ตัวตัวนี้มัน ก็เหมือนอย่างว่านะครับท่านผู้ชม ไอ้ระบบกล้องระบบอะไร ถ่ายทำ ไม่ work ผมทดลองภาพไม่ไม่สวย แต่ว่าของมันราคามันถูกนะครับ นี่ครับพวกโดรนในราคาพันห้า ถูกแล้วนะครับ อ ของเล่นของเลยของฝึกเล่นนะครับ นี่ครับจะมีแอปตรงนี้ครับผมผมทดลองใช้ไม่ผ่านครับถึงไม่ใช้งานจริงๆครับไม่ได้เรื่อง <laughs> ก็ไปฝึกเล่นเท่านั้นได้บินได้อยู่ครับ ราคาตัวนี้ก็ประมาณพันห้าถ้าจำได้นะ แล้วก็มีแบตเตอรี่ผมสั่งซื้อแบตเตอรี่ก็ประมาณสัก นี่ผมซื้อมากี่ตัวนี่ ข้อเสียตัวนี้มันมีแบตเตอรี่สองก้อนแต่ว่า มันมีตัว ชาร์จอยู่ตัวเดียวเนี่ยอันนี้ตัวนี้มัน นี่แบบนี้เสียเวลาเนี่ย แต่พี่เสียเวลาในการชาร์จมา ต้องรอกัน หรือว่า อ๋อเสียเข้าไปครับ เอา
ไปโลหะไปซักฮะ
เออ
ฮะ
โลโลหะซักอ่ะ
ฮะ
โลหะซักอ่ะ
แต่
ตัวหาซัก
เพราะว่าพวกพี่มันจะบอกมา มันหนักหนานั่นก็มันอยู่นี่ก็
เออเออหนึ่งหนึ่งล็อกแป๊บมาให้เนี่ยนะ
อืม
ได้ได้แค่นี้ครับตรงนี้ก็ต้องรอครับ รอไม่เป็นไรครับ ชาร์จไว้ครับมันจะเสีย เอาเป็นว่า
บอกไปไหนบอกหนีไปกินเหล้า เยอะเกิดจะได้
<laughs> เออกิน อ่าท่านผู้ชมวันนี้ก็ คงจะลำลาท่านผู้ชมไว้ตรงนี้นะครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับแม่ ไม่ได้พูดนานลิ้นลิ้นมา ปันไปคันมา กดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับในการ โดรนที่ไม่ได้ใช้ก็ ชาร์จแบตเตอรี่ไว้ครับ กดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งติดตามผมเทรนเนอร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ
อยู่ในการหม้อนะการที่นี่